พี่กินจากไหนวะเนี่ย
อย่างฝั่งโน้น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  เข้าไปตรงนี้
ดันดันดัน
ไว้เดี๋ยวอ้อมให้อ้อมให้อยู่แล้ว
แตกแตก
แตกแตก ข้างหลังข้างหลังข้างหลังฝั่งโน้นบ้านฝั่งโน้น
ระวังหลังหลังเข้าระวังหลังเข้า อยู่โรงพยาบาลน่ะมันดันมาแน่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ไปเลยไปเลย
อยู่อีกแล้วเหรอ อยู่แม่งซุ่มพี่ แม่งแดกเลยวะอึ้งเป็นบ้าไอ้บิวว่าพี่ลูกแม่งแดกเลยวะดึกเป็นอึ้งเป็นบ้า
ไปขวาไปขวา
User left your channel.
อยู่ไหนนะ
อยู่ฝั่งนี้ครับอยู่ฝั่งนี้ อยู่ในบ้านสองหลังเนี้ย
ฝั่งไหน ฝั่งไหน
ในตรงที่ผมเนี่ย
ไม่โรงพยาบาลและธนาคาร
เมื่อกี้วิ่งตรงนี้ผีวิ่งอยู่